วันนี้เรามาขยายพันธุ์ไม้ลำนะครับ อันนี้ก็คือส่วนที่เราตัด ตัวแท่งยาวของเขาออกมานะฮะ เพื่อทำการเพิ่มจำนวนนะครับ สามารถตัดท่อนแบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าต้นที่ตัดไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนถาดที่เราทำการจัดแต่งไว้ครับ ตอนแรกเป็นฟอร์มสวยๆเหมือนไม้ป่านะครับ นี่ส่วนที่เราตัดไปนะครับ จะสังเกตว่า หลังตัดไปแล้วเนี่ยเรา อย่าไปรดน้ำให้โดนแผลนะครับ แต่เขาจะเน่านะฮะ นี่ครับ ส่วนที่ตัดไปแล้วก็จะแตกหน่อใหม่นะครับ เพิ่มเป็นสองหน่อนะครับ บางแท่งก็ขึ้นแค่หน่อเดียวนะฮะ ตัดไปแล้วก็แตกอีกนะครับ อันนี้ร่องรอยการตัดนะครับ ของรอบที่แล้วนะฮะ แต่เขาก็จะแทงหน่อขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นแบบตัวที่เรา ใช้ตัวท่อนพันธุ์นะครับ มาทำการปักชำนะฮะ ก็สามารถให้หน่อได้เหมือนกันนะครับ ก็ตัดไปแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่ยาวนะครับ ยังไม่ตัดนะฮะ ชอบพวกหินภูเขาไฟนะครับ ก็ตัดมาอันนี้รุ่นที่สองนะครับ วันนี้เราก็ตัด ไปหลายกระถางนะครับ ก็ได้จำนวนมาเล็กน้อยนะครับ ตั้งเป้าไว้ว่าจะมีพันต้นนะครับ ไม่รู้จะ อีกกี่ปี <laughs> ก็มาชมกันเรื่อยๆได้ครับ นี่ก็คือแท่งพันธุ์ที่เราขยายได้นะครับ ก็เอามาจัดกระถางนะครับ ก็ตอนนี้ก็แบ่งจำหน่ายไปบ้างนะฮะ แต่ไม่ค่อยอยากจะขายครับสำหรับสายพันธุ์นี้นะครับ ผมชอบสวยดี เรามาจัดกับตัว แมมขนแมวนะครับ อันนี้ผมทำเป็นแท่งตอร์ปิโดครับ ก็ฝากกด กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ เข้ามาติดตามได้เรื่อยๆครับ